ถ้าเราไม่ยอมรับในอดีต เราก็จะไร้ซึ่งอนาคต และจงอย่ายอมให้อดีต มาเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตในปัจจุบัน สวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังผจญภัยระดับตำนานกันต่อนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Mummy Return ฟื้นชีพกองทัพมัมมี่ล้างโลก ซึ่งภาคนี้เป็นภาค 2 นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังสปอยภาค 1 ก็ย้อนกลับไปดูภาค 1 ในช่องของผมได้เลยนะครับ จะได้ต่อเนื่อง ผมเตือนคุณแล้วนะ เอาไปกันต่อ และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวล ผมก็เอามาจากในหนังทั้งสิ้น หากมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไม่เสริมเติมแต่งมันจะไม่สนุกอะไร และถ้าหากเนื้อหามันไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมมาสปอยหนังไม่ใช่มาอ่านประวัติให้ทุกท่านฟัง และหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลนักรบผู้ดุดันเจ้าของฉายาราชันแมงป่องนำทัพอันเกรียงไกรออกทำการรบเพื่อครอบครองโลกที่เขารู้จักหลังการรบอันดุเดือด ซึ่งกินเวลานานถึง 7 ปี ในที่สุดราชันแมงป่องและกองทัพของเขาก็พ่ายแพ้ต้องถอยร่นเข้าไปในทะเลทรายศักดิ์สิทธิ์แห่งอามเชีย พวกเขาค่อยๆตายไปทีละคน ภายใต้แสงแดดอันแรงกล้า จนกระทั่งเหลือนักรบผู้ยิ่งใหญ่อยู่เพียงผู้เดียว เมื่อใกล้ตาย ราชันแมงป่องเอ่ยปากขอพรต่อเทพมรณะอนุบิส ว่าถ้าอนุบิสไว้ชีวิตของเขา และทำให้เขามีชัยเหนือศัตรูได้ เขาจะมอบวิญญาณให้พระองค์ เทพแห่งอนุบิสทรงรับข้อเสนอและไว้ชีวิตเขา ทันใดนั้นแมกไม้ใบหญ้า และสายน้ำก็ผุดขึ้นมาจากพื้นทรายโดยทันที และเทพอนุบิสยังมอบกองทัพให้ราชันแมงป่องแบบเต็มสูบประหนึ่งน้ำที่ไหลหลาก พวกมันกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า และเมื่อภารกิจลุล่วง เทพอนุบิสก็บังคับให้ราชันแมงป่องรับใช้เขาตลอดไป หลังจากนั้นกองทัพของเขาก็ได้กลับคืนสภาพเดิมและกลับกลายเป็นทราย และรอคอยอย่างเงียบๆ รอการปลุกให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งงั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 งอียิปต์ในปีคริสตศักราช 1933 พระเอกของเรามีชื่อว่าโอคอนเนล ผมจะเรียกว่าพระเอกนะครับ และตอนนี้เขาก็มีลูกชายชื่ออเล็ก อเล็กมีนิสัยกล้าหาญเหมือนกับพ่อ และชื่นชอบโบราณคดีเหมือนแม่ และนางเอกของเรามีชื่อว่าอิฟรีน ผมจะเรียกว่านางเอกนะครับ นางเอกก็ได้มาสำรวจสุสานเหมือนเดิมนะครับ พระเอกก็มีหน้าที่พาเมียไปตามสถานที่ที่เมียอยากไป เนี่ยแหละคนรักเมีย เขาทั้งคู่ก็ได้ไปเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นมีศพมัมมี่อยู่มากมาย และที่พื้นก็มีแต่แมงป่อง นางเอกก็บอกนะครับว่าเธอรู้สึกเหมือนจะเคยมาที่นี่ และนางเอกก็เปิดประตูลับเข้าไปอีกประตูหนึ่งพระเอกนี่ก็งงนะครับว่านางเอกรู้ได้ยังไง ในขณะเดียวกันตอนนี้พวกเขาก็เหมือนจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญกำลังมาหาพวกเขา อเล็กที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในห้องโถงของสุสาน เป็นผมคงไม่ปล่อยลูกให้วิ่งเล่นในสุสานคนเดียวแน่ๆ อเล็กก็สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังเดินมา เขาก็เลยปีนขึ้นไปแอบด้านบนของนั่งร้าน พอพวกมันเข้ามา มันก็เฝ้าดูต้นทางสองคน และหัวหน้าของพวกมันก็เดินตามหาพระเอกและนางเอก อเล็กนี่ก็มองพวกมันอยู่ห่างๆ ตัดมาที่นางเอกตอนนี้เธอก็เดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง และจู่ๆเธอก็เห็นนิมิตขึ้นมา และเธอก็ระลึกเห็นคนที่กำลังเปิดประตูที่อยู่ตรงหน้าของเธอ และเธอก็เห็นวิธีเปิดประตูว่ามันเปิดยังไง นางเอกก็เลยเปิดประตูได้อย่างง่ายดายและเธอก็ได้ไปเจอกับหีบอะไรบางอย่างและพอนางเอกเปิดมันออกมาข้างในหีบนั่นก็มีกำไลแห่งอนุบิสที่สาบสูญหายอยู่ในนั่นแต่ทันทีที่นางเอกหยิบมันขึ้นมาก็นั่นแหละครับเกิดความชิบหายเหมือนเดิมจู่ๆก็มีน้ำทะลักเข้ามาและไอ้พวก3คนงั่งที่ไม่ได้รับเชิญมันก็วิ่งหนีหางจกตูดไปและผลสุดท้ายที่นี่ก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมนางเอกไปที่ไหนก็ชิบหายที่นั่นแต่พวกเขาก็ยังได้กำไลมานะครับตัดมาที่ฝั่งของพวกตัวโกงกันทั้งหลายนะครับตอนนี้พวกมันก็กำลังขุดหาศพของมัมมี่อิมโฮเทปในภาคแรกครับที่พวกพระเอกและนางเอกกำจัดไปพวกมันก็พยายามขุดหาเขาขึ้นมาและปลุกชีพของเขาให้ฟื้นขึ้นจากความตายอีกครั้งเพื่อที่จะให้อิมโฮเทปต่อกรกับราชันแมงป่องและยึดครองกองทัพแห่งอนุบิสและในระหว่างที่ลูกจ้างและลูกหาบทั้งหลายกำลังขุดดินกันอย่างต่อเนื่องความซวยก็ได้มาเยือนพวกเขาอีกแล้วทันใดนั้นฝูงแมลงกุดจีกินคนมากมายก็ผุดขึ้นมาและไล่กัดกินพวกลูกจ้างที่อยู่ตรงนั้นแต่พวกเขาก็สามารถกำจัดพวกมันได้ด้วยปืนไฟนะครับและอีกสักพักพวกมันก็สามารถขุดจนพบศพมัมมี่ของอิมโฮเทปได้สำเร็จและนี่คือมีล่าเธอคืออนักสุนมูลคนรักของอิมโฮเทปกลับชาติมาเกิดและอีกสักพักไอ้3คนงั่งที่หลบหนีมาจากพวกพระเอกและนางเอกก็มาบอกกับไอ้หัวหน้าโครงการชั่วนี้นะครับมันมีชื่อว่าฮาเซฟและลูกสมุนของมันชื่อล็อกหน้าไอ้สามงั่งก็บอกกับพวกมันว่าตอนนี้กำไลแห่งอนุบิสอยู่ที่พวกพระเอกและพวกนั้นกำลังเดินทางกลับไปที่ลอนดอนพวกมันก็เลยจะไปตามเอากำไลกับพวกพระเอกที่ลอนดอนซึ่งเป็นบ้านของพระเอกและนางเอกและเวลาต่อมาพระเอกและนางเอกก็กลับมาถึงบ้านในขณะนั้นอเล็กก็หยิบเอาหีบที่มีกำไลแห่งอนุบิสเปิดออกมาเขาก็ได้ซนเหมือนกับแม่เปียบและก็นั่นแหละครับเด็กพอมันเปิดออกมาก็อยากรู้อยากเห็นก็เลยหยิบกำไลขึ้นมาใส่มันซะอย่างนั้นพอใส่ปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้และกำไลแม่งก็โคตรไฮเทคมันก็ฉายเป็นภาพโฮโลแกรมซึ่งกำไลเนี่ยมันฉายบอกไปทะเลทรายแห่งอาร์มเชียที่ซึ่งเทพเจ้าอนุบิสปลูกต้นหมากรากไม้ให้กับราชันแมงป่องในตอนแรกนะครับและในขณะเดียวกันไอ้พวกตัวโกงมันก็แห่มาที่บ้านของพวกเขาพอพวกมันมาถึงมันก็มาเจอกับพี่ชายของนางเอกพี่ชายของนางเอกชื่อโจนาธานและพวกมันก็คิดว่าโจนาธานเนี่ยคือพระเอกนะครับพวกมันก็พยายามเค้นสุดๆว่ากำไลอยู่ที่ไหนไอ้โจนาธานแม่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับมันก็บอกมั่วไอ้ตัวไปหมดและไอ้ฮาเซฟก็สังเกตเห็นว่าโจนาธานเนี่ยมันถือสมบัติของภาคแรกที่เหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายนะครับมันคือคทาแห่งโอซิริสไอ้ฮาเซฟก็อยากได้ขึ้นมาทันทีและอีกสักพักพระเอกก็มาเจอพวกมันที่จับโจนาธานอยู่และก็เกิดการปะทะกันขึ้นทางด้านของนางเอกก็ไปเจอกับไอ้ล็อกหน้ามันก็บอกให้นางเอกส่งหีบให้กับมันแต่ทันใดนั้นเบหัวหน้าเผ่าของเม็ดจายแต่ในเรื่องเรียกมาจายผมเรียกเม็ดจายไม่เหมือนภาคแรกแล้วกันมันจะได้ต่อเนื่องเขาได้เข้ามาช่วยเธอไว้พวกเขาก็ยื้อยุดสู้กันจนบ้านแทบพังแต่ในที่สุดพวกมันก็สามารถเอาหีบไปได้สำเร็จและมันยังจับตัวนางเอกไปได้ด้วยแต่พวกมันก็เอาหีบไปโดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่ากำไลแห่งอนุบิสอยู่ที่เจ้าหนูน้อยอเล็กจอมซนพระเอกก็ถามเบนะครับว่าไอ้พวกนั้นมันคือใครทำไมมันจับเมียเขาไปด้วยเบก็เอารูปหัวหน้าของพวกมันให้พระเอกดูนะครับอเล็กก็ดันรู้ว่าไอ้เนี่ยมันคือผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์อังกฤษพวกเขาก็เลยพากันเดินทางไปที่นั่นและอเล็กก็เอากำไลมาโชว์ให้กับพ่อของเขาดูนะครับแต่เบได้เห็นดังนั้นก็บอกนะครับว่าไม่ใช่เรื่องดีเลยเมื่อเธอใส่กำไล มันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ และจะนำมาซึ่งหายนะอเล็กนี่ก็เหวอเลยครับเบก็บอกอีกว่าเรามีเวลาแค่7วันหลังจากใส่กำไลไปแล้วและหลังจาก7วันราชาแมงป่องจะฟื้นกองทัพอนูบิสขึ้นมาและก็จะฆ่าทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลกและหากใครสามารถฆ่าราชันแมงป่องได้จะสามารถกำจัดกองทัพอนูบิสได้พวกมันก็เลยจะทำการปลุกเอมโฮเทปขึ้นมาเพื่อครองโลกโจนาธานก็บอกนะครับเอาอีกแล้วมุกเดิมๆต้องกอบกู้โลกและหลังจากนั้นพวกพระเอกก็ขับมาจนถึงพิพิธภัณฑ์ขณะเดียวกันพวกมันก็ประกอบพิธีกรรมกันอยู่และพวกมันก็สามารถปลุกอิมโฮเทปขึ้นมาได้อีกครั้งและลีน่าก็เดินมาหาอิมโฮเทปและบอกว่านางคืออนักสุนมูลกลับชาติมาเกิดอิมโฮเทปก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะปลุกวิญญาณของเธอจากยมโลกขึ้นมาอีกครั้งมันก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งนิดหน่อยนะกลับชาติมาเกิดแม่งจะปลุกวิญญาณมาซ้อนวิญญาณอีกช่างมันเถอะไปกันต่อในขณะเดียวกันพวกพระเอกก็แอบมองดูพวกมันอยู่นะครับและไอฮาเซฟกับไอล็อกหน้าก็เปิดหีบเพื่อจะเอากำไลไปให้กับอิมโฮเทปแต่พอเปิดหีบออกมาพวกมันก็พบกับตุ๊กตาโง่ๆตัวหนึ่งและมันทำให้พวกมันดูโง่ขึ้นมาทันทีและในขณะนั้นลีน่าเนี่ยมันก็บอกว่ามันเอาของกำนันมาให้กับอิมโฮเทปแล้วก็คิดว่าอิมโฮเทปคงจะชอบเพราะว่าของกำนันก็คือการฆ่านางเอกเพราะภาคที่แล้วอ่ะนางเอกเป็นคนทำให้มันตายมันนี่ก็ยิ้มชอบใจภาคที่แล้วกูหลับอยู่ดีๆมึงปลุกกูมาฆ่าซ้ำชัดๆและในขณะที่พวกมันกำลังจะฆ่านางเอกด้วยการเผาไฟพระเอกก็เข้ามาช่วยเธอไว้ได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดและพาเธอออกมาจากที่นั่นอิมโฮเทปก็ปลุกมัมมี่ทหารให้ตามไปไล่ฆ่าพวกพระเอกพวกเขาก็พากันวิ่งหนีทันทีโจนาธานก็ไปหารถบัสมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พาพวกเขาหนีไปในระหว่างทางพวกทหารมัมมี่มันก็ตามมาติดๆแต่ในที่สุดพวกมันก็ตายห่ากันหมดและอีกสักพักเหตุการณ์ก็สงบลงแต่ในจังหวะที่พระเอกกับนางเอกแม่งกระจูบกันไม่ดูเวลาอเล็กก็โดนพวกมันจับตัวไปได้หน้าตาเฉย มาทางฝั่งของอิมโฮเทปและลีน่าลีน่าก็บอกกับอิมโฮเทปว่าหากท่านฆ่าราชาแมงป่องได้กองทัพของราชาแมงป่องจะทำให้เราได้ครองโลกร่วมกันและไอฮาเซฟก็บอกกับอิมโฮเทปนะครับว่าตอนนี้พวกพระเอกมันมีคทาทองแห่งโอซิริสที่สามารถฆ่าราชาแมงป่องได้แต่อิมโฮเทปก็บอกนะครับว่าถ้าเขาไปถึงอาร์มเชียพลังของเขาจะฟื้นขึ้นมาคทานะไม่จำเป็นหรอกและในเวลาต่อมาพวกมันก็พาเล็กรีบเดินทางไปยังอาร์มเชียด้วยรถไฟอเล็กก็ได้ไปเจอกับอิมโฮเทปและอิมโฮเทปก็บอกกับอเล็กว่าเจ้าคือคนที่ถูกเลือกและเจ้ากำลังต้องคำสาปเจ้าจะต้องรีบไปให้ถึงอาร์มเชียภายใน7วันไม่งั้นเจ้าจะตายอเล็กก็กลัวนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะตายและอีกสักพักไอ้สามงั่งเนี่ยก็เอาหีบมรณะในภาคแรกนะครับมาให้กับพวกเขาและพวกมันก็ขอเงินค่าแรงเพิ่มด้วยเพราะว่ากว่าพวกมันจะเอามาได้เนี่ยลำบากมากลีน่าก็บอกว่าได้สิแล้วเธอก็พาพวกมันมาที่ห้องแห่งหนึ่งและก็ขังพวกมันไว้และก็หลอกให้พวกมันเปิดหีบมรณะนั่นพอพวกมันเปิดหีบอิมโฮเทปก็ดูดกลืนชีวิตของพวกมันจนเขาคืนร่างสมบูรณ์ทันทีโคตรไว ตัดมาที่ฝั่งของพวกพระเอก พระเอกก็ได้มาหาเพื่อนเก่าของเขาชื่ออิซซี่และบอกกับอิซซี่ให้ช่วยเหลือพวกเขาหน่อยเพราะอิซซี่มันมีบอลลูนและสามารถพาพวกเขาเดินทางได้อย่างรวดเร็วพวกเขาก็เจรจากันอยู่พักใหญ่อิซซี่ก็ได้เหลือบไปเห็นคทาของโอซิริสและบอกว่าถ้าหากเขาได้คทานี้เขาจะช่วยพระเอกก็บอกว่างั้นเอาไปเลยเพราะพวกเขาก็คิดว่ามันก็คือทองแค่นั้นไม่คิดว่ามันคือของสำคัญอะไรและสักพักเบก็มาและพาหัวหน้าเผ่าต่างๆที่อยู่แถวนั้นมาด้วยเขาก็บอกว่าทุกคนต้องมาช่วยกันในเรื่องนี้และเบจะใช้นกในการสื่อสารบอกข่าวความเคลื่อนไหวของพวกเขาเพื่อที่เผ่าของพวกเขาจะได้เตรียมตัวกันทันว่าจะต้องทำอย่างไรกันต่อและทันใดนั้นพวกเขาก็พากันเดินทางด้วยบอลลูนและในวันต่อมาอเล็กก็ฉลาดนะครับและพยายามทำการหลบหนีจากไอ้พวกคนเลวแต่เขาก็หนีไปได้ไม่ไกลก็โดนอิมโฮเทปจับได้อีกและกำไลข้อมือก็ยังฉายโฮโลแกรมบอกทางให้กับอิมโฮเทปอีกด้วยและแต่มาที่พระเอกและนางเอกก็เดินทางมาด้วยบอลลูนกันไปเรื่อยๆเบก็บอกเกี่ยวกับความลับเกี่ยวกับรอยสักบนข้อมือของพระเอกว่ารอยสักของพระเอกเนี่ยเป็นรอยสักของนักรบชาวเม็ดใจแล้วก็บอกว่าพระเอกเนี่ยจะเป็นคนที่จะหยุดยั้งเรื่องราวนี้ได้แน่นอนและจู่ๆนางเอกก็ระลึกชาติได้อีกแล้วนะครับเธอก็เห็นนิมิตขึ้นมาว่าเธอเนี่ยคือลูกสาวขององค์ฟาโรห์และเธอก็ได้ทำการต่อสู้กับอนักสุนมูลเพื่อโชว์แก่องค์ฟาโรห์องค์ฟาโรห์ก็บอกนะว่านางเอกคือผู้ที่จะปกป้องกำไลแห่งอนุบิสและอนักสุนมูลก็คือว่าที่มเหสีของเขาและตกเย็นในวันนั้นนางเอกก็ได้มองเห็นว่าอิมโฮเทคกับอนักสุนมูลร่วมกันฆ่าพ่อของเขาเธอก็ตะโกนบอกให้ทหารขึ้นไปช่วยพ่อของเธอแต่มันก็ไม่ทันองค์ฟาโรห์ได้ตายไปแล้วและนิมิตก็หายไปในขณะเดียวกันทางฝั่งของอิมโฮเทปก็ปลุกวิญญาณของอนักสุนมูลเข้ามาสิงร่างของลีน่าได้สำเร็จงั้นต่อไปนี้ผมขอเรียกเธอว่าอนักสุนมูลเลยนะครับและในขณะที่พวกอิมโฮเทปนั้นเดินทางที่ไหนที่มีการหยุดพักอเล็กก็จะแอบทำสัญลักษณ์ทิ้งไว้เพื่อเป็นการบอกทางให้กับพ่อแม่ของเขานะครับว่าเขากำลังไปที่ไหนต่อพวกพระเอกก็เลยตามพวกอิมโฮเทปมาแบบติดๆแต่ก็ทำได้อยู่ไม่นานไอ้ล็อกหน้ามันก็จับได้อิมโฮเทปเมื่อรู้ว่าพวกพระเอกตามมาติดๆมันก็เสกน้ำขึ้นมาเป็นคลื่นยักษ์พุ่งไปหาบอลลูนของพวกพระเอกพอพวกเขาเห็นดังนั้นอิซซี่มันก็กดปุ่มในตัดของบอลลูนพุ่งหนีคลื่นยักษ์จนพวกเขามาถึงอาร์มเชียก่อนซะอีกแต่มันก็หนีคลื่นยักษ์ไม่พ้นและทำให้บอลลูนร่วงลงไปในที่สุดและในคืนนั้นพวกอิมโฮเทปและเหล่าคนติดตามก็มาถึงยังอาร์มเชียแต่สถานที่นี้ดูเหมือนจะแปลกๆนะครับเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่และในขณะนั้นอเล็กก็อาศัยจังหวะและหลบหนีพวกนั้นไปอีกแล้วและพวกมันก็หาเขาไม่เจอนะครับเพราะป่านี้ค่อนข้างทึบมากพวกมันก็พากันแยกย้ายและได้ไปเจอกับอะไรบางอย่างและสิ่งนั้นก็คือพิกมี่มัมมี่หรือมัมมี่คนแคระซึ่งพวกมันเป็นผีมัมมี่ชนพื้นเมืองที่ถูกต้องคำสาปของที่นี่พวกพิกมี่ก็ทำการโจมตีพวกลูกสมุนของอิมโฮเทปทำให้พวกเขาล้มตายลงเป็นจำนวนมากพวกลูกสมุนของอิมโฮเทปมันก็หนีกันแตกกระเจิงแต่พิกมี่มันไม่กล้าเข้าใกล้อิมโฮเทปนะครับมันกลัวและอีกสักพักพระเอกก็มาเจอกับอเล็กพระเอกจึงพาอเล็กหนีไป ส่วนเบก็ได้ต่อสู้กับไอ้ล็อกหน้าและในที่สุดไอ้ล็อกหน้าก็โดนเบฆ่าตายห่าในขณะเดียวกันอเล็กก็บอกกับพวกพระเอกนะครับว่าต้องรีบพาตัวเขาเข้าไปในพีระมิดก่อนที่ตะวันจะขึ้นไม่งั้นเขาจะตายพระเอกก็รีบพาอเล็กวิ่งหนีไปทันทีพวกพิกมี่ก็วิ่งตามมาติดๆในขณะนั้นก็มีสะพานขอนไม้พาดอยู่ที่หุบเหวพอพวกพระเอกข้ามมาได้พระเอกก็ทำการระเบิดขอนไม้ทิ้งทำให้พวกพิกมี่ตามมาไม่ได้ทันใดนั้นพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นพระเอกจึงอุ้มอเล็กและวิ่งแบบสุดชีวิตเพื่อที่จะช่วยชีวิตลูกของเขาและในที่สุดเขาก็วิ่งไปในพีระมิดได้ทันก่อนที่แสงแดดจะมากระทบตัวของอเล็กพอไปถึงอเล็กก็ถอดกำไลทิ้งแม่งซะอย่างนั้นและนางเอกก็ตามมาจนเห็นว่าพระเอกและอเล็กเข้าไปในพีระมิดได้ทันแต่ทันใดนั้นอนักซุนามูลก็เดินเอามีดมาแทงเข้าไปที่ท้องของนางเอกดื้อๆพระเอกที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้ามาดูเธอแต่ไม่นานนักเธอก็ตายพระเอกนี่ก็เสียใจและโกรธแค้นพวกมันมากในขณะเดียวกันไอฮาเซฟก็เดินมาเจอกับกำไลแห่งอนุบิสแบบง่ายๆตามหาตั้งนานแม่งวางอยู่ที่พื้นมันก็รีบเอากำไลไปและมันก็ได้ใส่กำไลและล้วงกำไลเข้าไปในรูปปั้นแมงป่องเพื่อปลดปล่อยราชันแมงป่องและปลดปล่อยกองทัพแห่งอนุบิสแต่พอมันเอามือเข้าไปในรูปปั้นมือของไอฮาเซฟก็เหลือแต่กระดูกพระเอกมาเห็นพอดีก็หัวเราะชอบใจสมน้ำหน้ามึงในขณะนั้นกองทัพเผ่าต่างๆที่เบนัดมาก็มารวมตัวเพื่อรอต่อสู้กับอนุบิสเบก็ได้ทำการนำทัพที่มีกองกำลังจำนวนมากรออยู่ในขณะเดียวกันอิมโฮเทปก็เดินเข้าไปเพื่อจะเข้าไปสู้กับราชาแมงป่องแต่ทันใดนั้นเทพอนุบิสก็ทำการดูดกลืนพลังของอิมโฮเทปและทำให้เขาไร้ซึ่งพลังและต้องต่อสู้กับราชาแมงป่องด้วยพละกำลังแบบมนุษย์แต่อิมโฮเทปมันก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปต่อสู้นะครับตัดมาที่อเล็กและโจนาธานที่ตอนนี้พวกเขากำลังนั่งเฝ้าศพของนางเอกอยู่อเล็กก็บอกว่าเราต้องไปเอาคัมภีร์มรณะที่อยู่กับอนักสุนามูลเพื่อปลุกแม่ของเขาขึ้นอีกครั้งโจนาธานก็เอาด้วยเขาทั้งคู่ก็พากันเดินเข้าไปในพีระมิดเพื่อแย่งคัมภีร์มรณะและอเล็กกับลุงก็มาเจอกับอนักสุนามูลโจนาธานก็หลอกล่อเธอจนอเล็กสามารถปลุกชีพแม่ของเขาขึ้นมาได้และเธอก็ขึ้นมาต่อสู้กับอนักสุนามูลจนอนักสุนามูลพ่ายแพ้แล้วก็วิ่งหนีไปตัดมาที่ตอนนี้กองกำลังของเผ่าเม็ดจายก็ได้มาเจอกับกองทัพของเทพอนุบิสที่มีกำลังมหาศาลพวกเขาก็ทำการปะทะกันอย่างดุเดือดแต่ในที่สุดกองทัพของเผ่าเม็ดจายก็สามารถเอาชนะพวกอนุบิสลงได้แต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิดว่าชนะทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เหลือบไปเห็นกองทัพอนุบิสที่มีมากกว่าเมื่อตะกี้นี้อีกหลายเท่ากำลังวิ่งตรงมาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วพวกทหารที่เหลือก็เหมือนจะสิ้นหวังเลยนะครับแม่งโคตรเยอะและในขณะเดียวกันที่พระเอกก็เดินมาจนเจอกับอิโมเทปที่ตีค้องเพื่อเรียกราชาแมงป่องออกมาพระเอกเห็นอิโมเทปก็วิ่งเข้าไปเพื่อต่อสู้ทันทีแต่ขณะที่ต่อสู้ราชันแมงป่องก็ปรากฏตัวขึ้นและทันทีที่ราชันแมงป่องวิ่งตรงเข้าไปหาอิโมเทปไออิโมเทปแม่งก็วิ่งหนีซะอย่างนั้นและมันก็ทิ้งอาวุธลงและบอกกับราชาแมงป่องว่าข้าคือผู้รับใช้ของท่านราชาแมงป่องก็หยุดนะครับและอิโมเทปก็บอกว่าไอ้นู่นต่างหากที่มาฆ่าท่านและไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็พระเอกนั่นแหละพระเอกก็คงคิดนั่นไงโยนขี้ให้กูซะงั้นและพระเอกก็วิ่งหนีแบบหางจุกตูดเลยนะครับใครแม่งจะอยู่ล่ะโคตรน่ากลัว แต่ทันใดนั้นไอฮาเซฟเสือกทะลึ่งเดินมาพอดีมันก็โดนราชาแมงป่องชำแหละร่างเละตุ้มเป๊ะตายห่าไปอีกรายและพระเอกก็วิ่งมาจนเจอกับรูปสลักที่อยู่ตรงกำแพงเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าไอ้คทาที่อยู่กับโจนาธานเนี่ยมันเป็นหอกที่เอาไว้ฆ่าราชาแมงป่องได้พระเอกก็เลยบอกให้โจนาธานดึงหอกออกมาโจนาธานก็พยายามดึงมันนะครับและอีกสักพักโจนาธานก็สามารถปลดหอกออกมาจากคทาได้และเขาก็ได้ปาหอกพุ่งตรงไปใส่ราชาแมงป่องแต่ทันใดนั้นอิมโฮเทปดันคว้าหอกเอาไว้ได้และมันก็เอามาขว้างต่อพออิมโฮเทปมันปาหอกใส่ราชาแมงป่องพระเอกแม่งก็รับหอกต่อเหมือนมึงเล่นวิ่งผลัดกันนะแล้วราชาแมงป่องแม่งก็หงุดหงิดนะครับพวกมึงนี่เล่นตลกกับกูใช่ไหมราชาแมงป่องก็ทำการวิ่งพุ่งตรงมาหาพระเอกแต่พระเอกเอาหอกปักเข้าไปที่ราชาแมงป่องจนทะลุทะลวงตัวของเขาและราชาแมงป่องก็ตายห่าแบบง่ายดายรอมาตั้งหลายพันปีตายโคตรง่ายเมื่อราชาแมงป่องตายมันก็ทำให้กองทัพอนุบิสทั้งหมดที่วิ่งตรงมาหาพวกเม็ดจายหายกลับไปเป็นทรายโดยทันทีพวกเขาก็ดีใจและก็รู้ว่าราชาแมงป่องนั้นได้ตายไปแล้วและทันทีที่ราชาแมงป่องตายทุกสิ่งทุกอย่างแม่งก็พังทลายลงมาเหมือนเดิมมันทำให้อิโมเทปและพระเอกตกลงไปในร่องของหุบเหวเวจีห้อยตองแต่งกันทั้งคู่นางเอกก็วิ่งไปช่วยพระเอกไว้อิโมเทปก็ตะโกนเรียกอนักสุนมูลเพื่อหวังที่จะให้คนที่เขารักนั้นช่วยเขาแต่อนักสุนมูลกลับวิ่งหนีเขาไปซะอย่างนั้นอิโมเทปนั้นเสียใจมากเขาเลยปล่อยมือและปล่อยตัวเองลงไปในหุบเหวแห่งอเวจีนั้นด้วยความเสียใจแต่อนักสุนมูลก็หนีไปได้ไม่ไกลเธอก็ได้ร่วงลงไปในบ่ออะไรสักอย่างผมก็ดูไม่ออกช่างมันเถอะและเธอก็ตายแบบอเนจอนาถและพวกพระเอกก็พากันวิ่งหนีออกมาจากพีระมิดพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าตอนนี้พื้นที่ป่ารอบๆทั้งหมดกำลังถูกดูดลงมาที่พีระมิดและทุกอย่างก็โดนดูดกลืนลงไปใต้พื้นทรายอย่างรวดเร็วพวกเขาก็ปีนขึ้นไปจนถึงยอดของพีระมิดจนพวกเขาไม่มีที่หนีอีกแล้วแต่ทันใดนั้นอิซซี่ก็เอาบอลลูนที่เขาเพิ่งซ่อมเสร็จมารับพวกพระเอกได้ทันเวลาพอดีโจนาธานก็เอายอดพีระมิดที่มีแต่เพชรติดมือไปด้วยและทุกๆอย่างก็โดนดูดกลืนลงไปใต้พื้นทรายและหายไปจนกลับกลายเป็นพื้นทรายดังเดิมแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับมัมมี่ภาคที่2และถ้าอยากให้ผมทำภาคที่3ต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ว่าภาค3เนี่ยเนื้อเรื่องมันออกทะเลไปไกลมากจนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ2ภาคแรกเลยนะครับและถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ